อีกหนึ่งวันพลาดไม่ได้เลยนะคะ ที่เราจะมารับชมการแสดงอีกหนึ่งคืน
ใช่แล้วครับน้องฝน
มาร่วมกันสาธิตประกอบอาหารตามรอยเสด็จรัชกาลที่ 5 แม่ครัวหัวป่า
ใช่ครับ ตำรับแม่ครัวหัวป่า
มารับชมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมของเยาวชน
มีการแข่งขันเผาปลาช่อน
การประกวดแข่งขันเผาปลาช่อน
ใช่แล้ว
นะคะ แล้วก็มีนักร้องศิลปินชื่อดัง
ชื่อดังมาก
คือ
หล่อมาก น้องเต๋าภูสินนั่นเอง
นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะได้เจอกันอย่างแน่นอนนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจัดนาทีทองกันให้ก่อนเลยเตรียมความพร้อมกันนะจ๊ะ
นะ ครับ เอาแล้ว
นาทีทองตอนนี้ พร้อมแล้วเริ่มที่ข้าวโพดคั่ว
ข้าวโพดคั่ว
เหมาะไหมล่ะ
เหมาะมาก
เหมาะมากกับการชมลิเกเรามีข้าวโพดคั่วนะคะ ทั้งหมด 12 ถุง
เราขายยังไงล่ะ
ปกติถุงละ 20 บาท ลดไปเลย 10 บาท เดินออกมาเดินออกมาเดินออกมาต่อคิว
ถุงละ10 บาท ถุงละ10 บาท
เดินออกมาต่อคิว
คนละกี่ถุงคนละกี่ถุง
12 ถุง
คนละ2ถุงเลยเอาเลยคนละ2 ถุงเลย
ได้ 2ถุงเลย ต่อคิวหมดแล้วหมดเลย หมดแล้วก็หมดเลยหมดแล้วก็หมดเลย
นี่
รีบเลย
สังเกตนะว่าใครซื้อเยอะที่สุด
ทำไม แม่ยกอะสิ
แม่ยกซื้อเยอะสุด
ซื้อเนี่ย หนูให้ซื้อไว้ทานนะไม่ใช่ซื้อมาให้ทั้งคณะลิเกนะรู้ไหม
<laughs> เดี๋ยวลิเกวันนี้กินข้าวโพดคั่วอิ่มแน่
กลับสู่ที่เดิมสินค้าในรอบแรกหมด
อะไรต่อไป
กลับสู่ที่เดิมก่อน ใจเย็นๆนะจ๊ะ
อะไรต่อ
รอบที่สองข้าวเกรียบ
เอาแล้ว
เกรียบ
เหมาะอีกแล้วข้าวเกรียบก็เหมาะอีกแล้ว
ข้าวเกรียบเรามีแค่4ถุง
4ถุงเอง
4ถุงเท่านั้นจากราคา40 บาท
ขายเพียง
20 บาทรีบเลย 4 ท่าน
เอ้ามาเลยแม่มาเลยแม่
ไม่ทันเห็นไหม
เห็นไหมล่ะ คณะลิเก
หนูบอกแล้ว5 นาทีหมด
อิ่มแน่ <laughs>
โอ้ย
รู้สึกว่าอันเนี้ย
ทำไมคะ
น้อยไป
เดี๋ยวขอให้ท่านได้เตรียมเงินให้เป็นแบงค์ปลีกนิดนึง
อ๋อเราจะไม่ทอน
ใช่เหรอ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะขอ3ท่านนะคะเป็น
ครับผม
มีกรอบ
มีกรอบพันปี
จากราคา35 บาท
เหลือ
20 บา
เอาไว้เลยไว้เลยครับอ้าว
ท 3 ท่านนะคะ20 บาทเรียบร้
ของดีเมืองสิงห์ครับของใหม่ของสดและก็ของดีนะครับทุกถุงนะ
อย เรามีของดีเมืองสิงห์มากกว่านั้น
เรายังมีอีก
ของดีของจริงและอันเนี้ย ของดีอีก4ชุด
อีก4ชุดเป็น
ลูกเต๋าขนมเปี๊ยะ ของดีเมืองสิงห์
ดีแน่นอนครับว่าเราขายกันเยอะจริงๆ 2กล่อง40บาท
จากชุดละ40 บาท ลดเหลือ
เหลือเพียง
4ชุด
โอ้โห นี่ พี่ว่าไม่ต้องลดราคาก็ได้
เหลือเพียง
เหลือเพียง
20 บาท 4 คน
เอา 20 บาทแล้ว
สงสารเจ้าหน้าที่ฉันจังเลย
เร็ว
ใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะแม่จ๋า แม่จ๋า เดี๋ยวแม่ใจเย็นๆ
ไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกัน
เดี๋ ยวรอประกาศนิดนึงนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่ทุกท่านเป็นอย่างสู
FC น่ารักสุดๆ
ง นะคะโอ้หยิบแล้วแม่ใจเย็นๆแม่ใจเย็นแม่ใจเย็นๆก่อนน้ำส้มชุด แม่ใจเย็นๆก่อนอ่ะเดี๋ยวแม่ใจเย็นๆก่อน
โอ้โห
อ่ะน้ำส้มเลยละกันค่ะ 5 ชุดจาก20
น้ำส้มครับ
บาทเหลือ10 บาท
10 บาทเท่านั้น
10 บาทเท่านั้นน้ำส้มนะคะน้ำส้มนะคะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวสักครู่
ใจเย็นๆใจเย็นๆเอาน้ำส้มก่อนน้ำส้มก่อน
สักครู่
แล้วแม่เหมาแม่จ่ายเลย100ถ้างั้นนะ โอ้โห
ขนมกงพันปีนี่เราไม่ต้องประกาศแล้วมั้งน้องฝน
แล้ว เดี๋ยวนะทุกท่าน ขนมกงหนูยังไม่ทันได้พูดหายไปแล้วแม่แม่ช่วยฟังพิธีกรด้วยนะคะ ตอนนี้เหลืออะไรเจ้าหน้าที่จ๋า เหลือโต๊ะ
1,000 บาท
นะคะประมูลที่
1,000 บาท
ไม่เอาเอาเสื่อ
ไม่เอาอยากได้เสื่อ
เอาเสื่อ อ่ะพร้อมแล้วเสื่อมาเลย
เอามาสิมาเลยสิเสื่อแล้ว
เสื่อมาเลยจ้ะ
เขารอคำนี้จากเรานั่นแหละ
กราบขอบพระคุณอีกสักครั้งหนึ่งเป็นอย่างยิ่งนะคะ
รอคำนี้แหละ ขอบคุณมากๆนะครับ
สำหรับแม่แม่ FC ทุกท่าน
เอาแล้วเอาแล้ว
ที่มารับชมคณะลิเกรุ่งฟ้ากฤษดาบารมีเดี๋ยวนะคะเราขอประชาสัมพันธ์ก่อน
รุ่งฟ้ากฤษดาบารมี ได้เลยครับน้องฝนพรุ่งนี้ครับ
นะคะว่าการแสดงเมื่อสักครู่นี้ผ่านพ้นไป
ครับ
และขออนุญาตประชาสัมพันธ์งานวันต่อไปด้วยนะคะว่า
วันจันทร์นะครับพรุ่งนี้
วันพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายของการจัดงาน
ใช่แล้วครับ
เราจะเริ่มต้นกันในช่วงเวลาประมาณบ่าย 3 โมง
ใช่ 15 นาฬิกา
15 นาฬิกาเราจะเริ่มกันที่กิจกรรมสาธิตการทำอาหารแม่ครัว
ตำรับแม่ครัวหัวป่า
หัวป่า
ครับผม
นะคะก็พวกนี้จะเป็นอาหารประเภทชนิด
ขนมหวาน
อาหารหวาน
อาหารหวาน
และยังไม่บอกว่าเป็นชนิดใดเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาชิมพร้อมๆกันนะคะเป็นแม่ครัวหัวป่าเป็นทายาทของอำแดงศิลป์
ใช่แล้วมาชิมพร้อมกัน ครับผม ตัวจริงเสียงจริง
ใช่
ครับ
เป็นทายาทรุ่นที่
รุ่นที่3 ครับ
3ที่เราจะมาสาธิตให้ได้ทราบกันเป็นวันสุดท้ายวันพรุ่งนี้
ใช่แล้วครับน้องฝน
นอกจากนี้เวลา 16 นาฬิกา
ครับผม
ก็จะมีการแข่งขันทำอาหารอีกเช่นกัน
ปลาช่อนเผา
ปลาช่อนเผาพรุ่งนี้จะมีการแข่งขันทำอาหารปลาช่อนเผาเวลาประมาณ 4 โมงเย็น
ใช่ครับ
มาติดตามรับชมรับชิมกันให้ได้
ได้เลย 16 นาฬิกา
ต้องพูดว่าอย่างนี้
ครับผม
ปลา บ่ายสอง
บ่ายสองเหรอครับ
กิจกรรมอะไรบ่ายสอง ปลาช่อนเผาเลื่อนกิจกรรมเป็นเวลาบ่าย2 โมงนะคะ
แสดงว่าหิวไว
หิวไว
รีบ
เดี๋ยวส่งคุณอ้อมมาเป็นพิธีกรก่อนบ่ายสองหนูยังลุยน้ำอยู่เลย
<laughs>
แล้วก็ในช่วงของ 16 นาฬิกา
ครับน้องฝน
นะคะแล้วก็ 18 นาฬิกาเป็นต้นไปเดี๋ยวเราจะมีอย่างนี้อีกก็คือว่านาทีทองเราก็จะพาชมสินค้าต่างๆภายในงานสินค้าเรามีประเภท
ใช่แล้วครับ
SME
ใช่แล้วโอท็อป
สินค้า OTOP นะคะสินค้าประเภทชุมชนเกษตรต่างๆถูกต้องค่ะนะคะก็จะนำมาให้ท่านได้เล่นนาทีทองด้วยแล้วก็ฝากให้ทุกท่านได้รับ
ครับผม สินค้าเกษตรปลอดภัย ครับผม ครับ
ได้ชมได้ซื้อสินค้ากันภายในงานด้วย
นะครับได้ร่วมกันอุดหนุนสินค้าจังหวัดสิงห์บุรี
ใช่ค่ะนะคะนั่นก็คือเป็นในช่วงของบ่าย
นะครับ ใช่แล้วน้องฝน
หลังจากนั้นพอเย็นย่ำ
ครับ
เราจะพาทุกท่านไปรับชมการแสดงของเยาวชนจังหวัดสิงห์บุรีอีก
ครับ ใช่แล้ว
สัก 1-2 ชุดการแสดง
ส่งเสริมนะครับให้น้องๆได้แสดงความสามารถครับ
ถูกต้องค่ะเราต้องเปิดเวทีให้กับเยาวชนสิงห์บุรีได้แสดงความสามารถบนเวทีอย่างที่พี่ดิวได้แจ้งไว้
ใช่แล้ว ครับผม
นะคะจากนั้นเวลา 19 นาฬิกาเหมือนวันนี้เลย
เรามาพบกับทีมเพชรจรัสแสงอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะในการแสดงตอนที่ 5 และตอนที่ 6 นะคะเป็นตอนจบของซีรีส์ทั้ง
ครับ
3 วันนั่นเองค่ะนะคะก็มาร่วมรับชมการแสดงกันได้นะคะสำหรับในส่วนของหลังจากนั้นนะคะเรามีการแสดงของศิลปินนักร้องหนุ่มอารมณ์ดี
ใช่แล้วครับน้องฝน
น้อง
หนุ่มหล่อรูปงาม
ใช่น้องเต๋าภูสินนะคะที่จะมาขับร้องขับกล่อมเพลงสนุกสนานเพลงเพราะๆให้เรา
ใช่แล้ว พร้อมด้วยรอยยิ้มเลยล่ะ
ใช่ให้เราได้รับฟังกันแบบตัวเป็นๆในวันพรุ่งนี้
ใช่แล้วครับน้องฝนแล้วสุดท้ายครับ
นะคะ ก็ไม่จบแค่เพียงเต๋าภูสิน
ยังไม่จบมีอีก
ยังไม่จบพรุ่งนี้เรามีกันต่อกับการแสดงดนตรีวง BB Band อ่างทอง
สนุกกันอีกนะครับสนุกกันต่อ
สนุกกันอีกในวันสุดท้ายนะคะเพราะฉะนั้นชมเต๋าภูสินก็อย่าเพิ่งรีบกลับเรามารำเรามาแดนกันก่อน
ครับน้องฝน ได้เลยครับผม
กับวงดนตรีสดนั่นเองค่ะนะคะนี่คือกิจกรรมงานที่เราได้ร่วมกันจัดโดยจังหวัดสิงห์บุรี
ครับผม ขอบคุณครับน้องฝน
นะคะว่าไงคะ
ขอบคุณไปยังจังหวัดสิงห์บุรี
โดยท่านสุเมธธีรนิติท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีค่ะขอบพระคุณไปยังสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสิงห์บุรีโดยท่าน
ครับ ครับ ปฏิญญาสันติชาติงามครับ
ใช่ค่ะนะคะที่สนับสนุนการจัดงานได้ดีอย่างนี้นะคะเอาเป็นว่าการจัดงานที่ดีๆอย่างนี้เนี่ยเราก็ขอเสียงปรบมือให้ผู้จัดนิดนึงนะคะ
ครับ ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ขอเสียงปรบมือให้การแสดงที่เราได้ชมฟรีแบบนี้ให้กับผู้จัดนิดนึงโดยจังหวัดสิงห์บุรีและท่านผู้ว่า ค่ะ
น่ารักมากๆน่ารักมากๆ
นี่ ต้องชื่นชมนะคะเพราะจัดงานได้ดีจริงๆโดยโซพราวครีเอชั่นนะคะ
โซพลาวนะครับฝากโซพลาวไว้ด้วยนะครับเอาละน้องฝน
ใช่ค่ะเอาละค่ะนะคะ
ตอนนี้พี่อยากได้ยินเสียงแล้วอ่ะ
นะคะ ได้ยินเสียงอะไรเอ่ย
อยากได้ยินเสียงกรี๊ดอ่ะ
เดี๋ยวรอกันสักครู่หนึ่งนะรอกันสักครู่หนึ่งนะคะรอกันสักแป๊บหนึ่งนะคะเพราะว่าพระนางของเรานั้นนะคะก็เตรียมสวยเตรียมหล่อกันอยู่
เตรียมตัว
นะจ๊ะก็อยากจะชมในความงามอยากจะยนในความหล่อก็ขอเวลากันสักครู่
ครับ ครับ อดใจอีกนิดอดใจอีกนิด
อดใจอีกนิดตอนนี้กำลังประดับเพชรอยู่บนชุด พอออกมาเนี่ยมีความแพรวมีความพราวอย่างแน่นอน
<laughs> แพรวพราววิบวับตาแน่นอน
คืนนี้เรามาชมอะไรกันจ้าแม่แม่จ๋า
ใครล่ะ
ลิเก มาชมใครกฤษดาบารมี เป็นไง
นี่น้องฝนเห็นแล้วตาร้อนไหมล่ะ
ทำไมคะ
ดูสิ
โอ้โห
ของดูสิตาร้อนไหมล่ะ
แบงค์เพียบเลย
ตาร้อนเผาเลยเนี่ย
ธนบัตรแบบยาวเหยียดเลยวันนี้มาไกลที่สุดจากจังหวัดไหนจ๊ะแม่แม่จ๋า
<laughs>
กรุงเทพ
มีไกลกว่านี้ไหม
สุดยอด ลพบุรี
มีใครให้ไกลกว่านี้ไหม
สุพรรณบุรี นครสวรรค์
ก็พอได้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 ไกลอยู่ไกลอยู่
ไกลนะ นครสวรรค์ไกลอยู่ไกลอยู่นะคะโอ้วันนี้ก็มากันแบบจัดเต็มจัดใหญ่เช่นกัน
แน่นมากครับสุดลูกหูลูกตา
มาจากไหนจ๊ะ สิงห์บุรีเหรอ นั่นน่ะไม่ได้ยินซะด้วย
<laughs>
กาฬสินธุ์
นี่
โอ้โห
ปวีน
ว่าไงจ๊ะ
อยู่มาจากปวีนก็มีหน้าจะบอกด้วย ห่างไป3 กิโลเมตร
โอ้แต่วันนี้ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของชาวสิงห์บุรีที่ได้รับชมคณะลิเกดังแบบนี้นักร้องดังๆตั้งแต่วันแรกแล้วอะค่ะก้านตองทุ่งเงินอย่างนี้
<laughs> ครับ ใช่แล้วครับผม ดังมาก200 ล้านวิวอ่ะน้องฝน
ใช่ค่ะนะคะอย่างวันนี้ก็ได้รับชมคณะลิเกกฤษดารุ่งฟ้าบารมีอีกนะคะก็ต้องขอบพระคุณจังหวัดสิงห์บุรีเป็นอย่างยิ่งที่ได้นำการแสดงดีๆมาให้คนสิงห์บุรีได้รับชมกัน
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ยิ่งพรุ่งนี้ยิ่งพลาดไม่ได้
เต๋าภูสิงห์พลาดไม่ได้เด็ดขาดครับ
เต๋าภูสินก็พลาดไม่ได้โดยเด็ดขาดนะคะวันนี้นักแสดงของเราก็มากันตัดอัด จัดกันแบบเต็มๆอัดกันแบบแน่นๆแน่นอนสังเกตได้ตอนนี้สถานที่ของเราก็พร้อมเดี๋ยวเรารอความสวยความงามกันนิดนึงนะคะรอกันสักครู่หนึ่งตอนนี้เรามีการ
อัดแน่น สักครู่สักครู่
stream live กันอยู่หรือถ่ายทอดสดกันอยู่นะคะ
ผ่านช่องทางไหนครับน้องฝน
ผ่านช่องทางเพจ Facebook ของ So Proud Creation หากท่านใด
มาไม่ทัน
มาไม่ทันหรือว่าอยู่ไกลมากตอนนี้คือยืนกันแบบหนาตามองไม่เห็นท่านยืนอยู่บริเวณแถบหน้าศาลากลางหลังเก่ามองไม่ชัดนักแสดง
ครับ ไม่ชัดเลย
ชมจากโทรศัพท์มือถือก็ได้
ง่ายดีสะดวกด้วย
นะคะเรามีไลฟ์สดอยู่ทางโซพราวครีเอชั่นเป็นเพจ Facebook นะคะเราก็จะมีกิจกรรมตลอดเกือบทั้งวันเลยทีเดียวโอ้โหมองไปหนาตาเหลือเกิน
ครับผม โอ้โห ชื่นใจแทนชื่นใจแทน
นะคะ ชื่นใจแทนเลยนะคะสำหรับในส่วนของการแสดงคณะลิเกรุ่งฟ้ากฤษดาบารมีวันนี้นะคะก็เชื่อว่าหลายท่านเนี่ยมีความพร้อมกันมาตั้งแต่หลายวันแล้วพอจังหวัดสิงห์บุรีเราประกาศว่ามีการจัดงาน
ครับ เทเลย
แล้วก็มีคณะลิเกรุ่งฟ้ากฤษดาบารมี
กรี๊ดเลย
กรี๊ดเลยเพราะว่าพี่ดิวเนี่ยมาตั้งแต่ช่วงเที่ยงช่วงบ่าย
ที่
เก้าอี้เป็นยังไง
เต็มปริบ
เต็มปริบ
จัดเต็มไปหมดแล้วครับมีการจับจองเรียบร้อยแล้ว
จับจองเก้าอี้กันหมดแล้วนะคะก็ทุกท่านที่อยู่ด้านนอกตอนนี้บางท่านก็เอาเก้าอี้มาเองบางท่านก็นำเสื่อมาเองมีการเตรียมความพร้อมนะคะ
ครับผม เอา มาเอง ใช่แล้วครับ
บางที่ที่ฝนไปเขาเตรียมกับข้าวอาหารมานั่งทานแล้วก็รอชมใช่เคยลงไปทานกับเขาด้วย
อย่างนั้นเลย โอ้โห เอาอย่างนั้นเลย
นะคะใช่ค่ะก็คือเราก็เปิดกว้างแล้วก็มีให้ท่านได้ชมฟรีแบบนี้เก้าอี้ก็ฟรี
ครับ ใช่แล้วฟรีทุกเก้าอี้นะครับเราไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะครับ
นะคะ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะนะคะก็เดี๋ยวให้เราได้เตรียมความพร้อมกันอีกสักนิดหนึ่งก่อนที่เราจะได้พบกันวันนี้นะคะเราก็มีผู้หลักผู้ใหญ่มีหัวหน้าส่วนราชการหลายท่านท่านทกจ.ก็มาอยู่กับเราตั้งแต่ช่วงเช้า
ครับ ครับ ครับผม
งานกิจกรรมปั่นจักรยานตามรอยการเสด็จประพาสต้นรัชกาลที่
ประภาสต้น
5เมื่อเช้าจักรยานเกือบ600คันเต็มเอียดบริเวณศาลากลางหลังเดิม
ครับ มากมาย อายุน้อยที่สุดกี่ขวบครับ
7 ขวบ
แล้วอายุมากสุด
85 ปี
ปั่นไหวไหม
ปั่นไหว30 กิโล
30 กิโลเมตร
ใช้เวลาประมาณ 30-40 นาทีปั่นกลับมา
ปั่นไวกว่าพี่3 เท่า
ถูก เก่งมากๆเลยเมื่อเช้านี้ในส่วนของกิจกรรมปั่นจักรยานนะคะช่วงเช้าเราก็มีท่านในอำเภอเมืองสิงห์บุรีมาร่วมท่านรองผู้กำกับสภ.เมืองสิงห์บุรีก็ต้องขอบพระคุณที่ท่านได้นำเจ้าหน้าที่จราจรสภ.เมืองสิงห์บุรีมาดูแลความปลอดภัยมาอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวมาดูแลเรื่องการจอดรถจอดรานะคะเพราะฉะนั้นมาเที่ยวแล้วก็อุ่นใจได้ว่า
ครับ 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 มาอำนวยความสะดวก ครับ ขอบคุณเจ้าของสถานที่ด้วยน้องฝน
ได้รับความปลอดภัยและขอบคุณองค์การบริหารส่วนจังหวัดสิงห์บุรีเอื้อเฟื้อสถานที่ในการจัดงานดีๆแบบนี้
ครับ ครับผม
นะคะขอบคุณเทศบาลเมืองสิงห์บุรีดูแลจัดการเรื่องของขยะต่างๆนะคะแล้วก็ภาคเอกชนและภาครัฐอย่างพัฒนาการจังหวัดท่านพัฒนาการจังหวัดก็นำสินค้ามาร่วมจัดจำหน่ายอย่างนี้
ใช่แล้ว ครับ อย่างดีเยี่ยม ใช่แล้วครับน่ารักมาก SME สิงห์บุรีด้วย
ใช่ค่ะนะคะรวมถึง
นะครับ
OTOP นะคะก็คือเป็นการร่วมกันทั้งภาครัฐและภาคเอกชนในการจัดงานก็เป็นการ
ครับ เพื่อจังหวัดสิงห์บุรีของเรา
ถูกค่ะเป็นการบูรณาการร่วมกัน
ครับ
วันนี้นะคะก็สังเกตเห็นมีท่านที่ปรึกษานายกเทศมนตรีนะคะคุณแม่พันนีศักดามนุสนก็มารับชมแต่งตัวสวยมาเหมาะสมกับงานรวมทั้งคณะทีมคุณแม่ด้วยขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะทั้งคุณแม่อารีวันนี้มีที่ปรึกษาอยู่ทางโน้นใส่เสื้อเหลืองแอบแอบอยู่เหมือนกันมาแอบชมลิเกก็เป็นแม่ยกแม่ย่านะคะคนก็มองกวาดไปหลากหลายท่านก็ต้องขอบคุณอีกท่านหนึ่งเป็นอย่างยิ่งท่านบรรหารตันหยงท่านอาจารย์บรรหาร
ครับ <laughs> ครับ ใครครับ อ๋อใช่แล้วครับ ครับผม
นะคะเพราะท่านก็เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนการแสดงบนเวที
ท่านเป็นผู้ทรงภูมิ
เป็นผู้ทรงภูมิเป็นผู้ทรงคุณวุฒิที่ให้ความรู้ประสิทธิ์ประสาทประวัติศาสตร์การตามรอยเสด็จประพาสต้นรัชกาลที่ 5 ให้แก่พิธีกรเองก็ดีให้กับทีมงานก็ดีให้กับนักแสดงก็ดีค่ะ
ครับ ครับ ใช่แล้วครับ
นะคะนี่ก็คือสิ่งที่เราได้มีความร่วมไม้ร่วมมือกันจัดงานนี้ขึ้นแม้ว่าอาจจะมีการเตรียมการงานไม่นานนักแต่งานนั้นออกมาสมบูรณ์แบบและดี 1,000% นี่นะคะใช่ค่ะนะคะทุกท่านก็มารอชมกันโอ้โหสุดลูกหูลูกตา
ครับผม นี่ดู รอกันแล้วรอแล้ว รอกันแบบว่า
สุดลูกหูลูกตากันเลยนะคะขนาดนี้นะคะก็ฝากด้วยในเรื่องของสินค้า
<laughs> ครับผม
ก็มีสินค้ามากมายมีถั่วต้มมีข้าวโพดมียำมีข้าวมีผัดไทยมีหอยทอดลูกชิ้นปิ้งลูกชิ้นทอด
ใช่แล้ว ลูกชิ้น มีน้ำผลไม้นะครับ
น้ำผลไม้ปั่นน้ำส้มน้ำผึ้งมะนาวอีกมากมาย
มากมายครับ
ร้อนๆอย่างนี้นะคะก็ออกไปซื้อกันได้ถ้ารู้สึกว่านั่งแล้วกลัวเสียม้าเดี๋ยวหนูจะเชิญแม่ค้ามาขายข้างหน้าตรงนี้ละจ้ะ <laughs> ว่าไงจ๊ะ
น้องฝน เสียงสวรรค์มาแล้วจ้า
มาแล้วและแม่แม่พร้อมหรือยังจ๊ะ